สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ คนที่คุณถอยออกมาครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำพลังงานชาวราศีกรกฎดาวศุกร์ดาวจันทร์กรกฎหรือผู้ที่เกิดเดือนกรกฎาคมนะคะเอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านและแปลตามหน้าไพ่นะคะ บางข้อความอาจจะสะท้อนถึงคุณหรือบางข้อความอาจจะสะท้อนถึงบุคคลอื่นนะคะอะไรที่ไม่ได้ตรงหรือสะท้อนกับเราก็ให้ปล่อยทิ้งไป พลังงานสามารถสลับกันได้นะคะ พลังงานแรกอาจจะเป็นพลังงานของคุณและพลังงานที่สองเป็นพลังงานคนของคุณ พลังงานสลับกันก็ไปสลับเอานะคะเพื่อนๆเอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ ครึ่งหลังชาวกรกฎคนที่คุณถอยออกมาพลังงานของคุณนะคะ Wheel of Fortune เขามองคุณอย่างไร Seven of Cups Tower และ Two of Pentacles ความรู้สึกของคุณตอนนี้ Ace of Cups Nine of Cups Three of Cups พลังงานตอนนี้ตัวคุณนะคะ หมอว่าคุณเดินไปข้างหน้าแล้วนะคะ เปิดใจกว้าง มีมุมมองที่กว้างออกนะคะ ไม่ได้ยึดติดกับสิ่งเก่าสิ่งเดิมนะคะ พร้อมที่จะเปิดโอกาสทำตามความฝันจินตนาการของตัวเอง หรือเปิดโอกาสให้ตนเองนะคะ ได้พบเจอสิ่งใหม่ตัวเลือกใหม่ หรือสิ่งที่ดีๆ ที่คุณจะก้าวไปข้างหน้า เช่น และเปิดโอกาสให้ตนเองนะคะ ได้พูดคุยติดต่อสื่อสารกับบุคคลใหม่ๆ ทำอะไรที่ใหม่ๆนะคะ อาจจะทำอะไรทางโซเชียลออนไลน์นะคะ มีความสุขกับการคุยกับใครบางคนนะ มีความสุขกับการเปิดโลกทัศน์หรือมุมมองกว้างออกไปนะคะ ไม่ได้ยึดติดกับใครบางคน จบกับสถานการณ์ที่คิดวนเวียนนะคะ เปิดโอกาสตัวเลือกทางเลือกให้ตนเองนะคะ ในหลายๆเรื่องนะคะ พลังงานตรงไหมกรกฎบอกหมอแจนด้วยนะ ทีนี้มาดูว่าเขาคนนั้นมองคุณอย่างไร ตอนนี้คนคนนี้นะคะกำลังรู้สึกสับสนนะคะในพลังงานของคุณ คุณตั้งใจนะคะ ไม่ได้ยื้อนะคะ หรือไม่ได้อยากพยายามเพื่อเขาแล้ว ปล่อยนะคะ ปล่อยพลังงานคนคนนั้นออกไป คุณทำตามความฝันจินตนาการของคุณหลายๆเรื่อง มีตัวเลือกทางเลือกใหม่ ก็เลยทำให้เขาสับสน คุณอาจจะเปิดโอกาสพูดคุยกับใครบางคน หรือทำอะไรใหม่ๆ ในสิ่งที่คุณไม่เคยแสดงออก หรือปฏิกิริยาที่คุณไม่ได้สนใจที่จะคุยกับเขา เขาไม่ได้สำคัญกับคุณอะไรสิ่งนี้ สิ่งที่เขามองคุณตอนนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่า อารมณ์ความรู้สึกของคุณตอนนี้นะคะคุณกำลังเปิดโอกาสให้ตนเองใหม่นะมีความรู้สึก อยากจะเลือกใครบางคนใหม่ๆเข้ามานะคะเป็นความรักหรือเรากำลังจะเริ่มต้นใครคุยกับใครบางคนโดยที่ทำให้ตัวเราเนี่ยนะมีความสุขมีความสมหวังและเรากำลังรู้สึกว่าตัวเองตัวเราอ่ะมีเสน่ห์เปิดโอกาสพบเจอพูดคุยกับเพื่อนนะคะเพื่อนต่างเพศเพื่อนเพศเดียวกันหรืออะไรก็แล้วแต่ในกลุ่มเนี่ยนะคะในการออกไปปาร์ตี้สังสรรค์พบเจอผู้คนนะคะคุณไม่ได้จดจ่ออยู่กับใครบางคนที่ทำให้คุณรอคอยคุณไม่เป็นสิ่งนั้นนะคุณมีความสุขกับบางสิ่งบางอย่างนะมีความอุดมสมบูรณ์พูดคุยมีความสุขกับในพลังงานหรือเสน่ห์ของคุณคุณกลับมามั่นใจในตัวเองและคุณกำลังจะเริ่มสิ่งใหม่นะคะเช่นเราจะคุยกับใครก็ได้ในลักษณะเพื่อนที่ทำให้เรามีความสุข enjoy ไปเที่ยวนะไปดื่มไปกินไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์อะไรหรือไปทานของอร่อยๆทำให้ชีวิตคุณเบิกบานใจคุณกำลังมีความสุขในสิ่งนี้นะคะถึงแม้ว่า ถ้าคุณได้มีโอกาสเจอหน้าคนคนนี้หรือร่วมกลุ่มร่วมงานหรือร่วมทีมงานอยู่นะความรู้สึกคุณก็ให้เขาแค่เพื่อนนะคะทีนี้คุณรู้สึกว่านะคะตัวคุณนะไม่จำเป็นจะต้องรีบนะคะทำไมคะไปมอบโอกาสให้เขาหรือกลับไปพูดคุยหรือยังกลับไปรู้สึกกับเขานะคุณไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นคุณรู้ว่าตัวของคุณเองมีเสน่ห์คุณสามารถเลือกใครบางคนที่ทำให้ตัวคุณเองมีความสุขได้นะเป็น energy ที่ดีมากนะคะชาวกรกฎนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนของคุณนะ คนของคุณมี energy อะไรบ้างนะ Five of Wands นะ คุณมองเขาอย่างไร Six of Wands นะ Ace of Cups Temperance ความรู้สึกของเขา Ace Eight of Wands Two of Wands โอ้ The Moon โอเค ตอนนี้นะคะพลังงานของเขานะเขากำลังรู้สึกสับสน น่าจะสับสนอยู่แล้วแหละนะคะ รู้สึกเหมือนว่ามีความวุ่นวายในจิตใจของเขาแล้วก็มีอุปสรรคหรือปัญหานะคะความขัดแย้งในใจของตัวเองนะเขากำลังรู้สึกเหมือนว่าความรักความสัมพันธ์นี้ไม่ได้รับการสนับสนุนนะคะมีความหวาดระแวงและก็ไม่พอใจแน่นอนแหละนะคะในเมื่อคุณรู้สึกว่านะคะ ไม่ได้สนใจเขาแล้วนะคะเขาก็เลยมีความขัดแย้งหรือมันมีเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นอุปสรรคปัญหาในชีวิตของเขาเช่นสับสนในความรู้สึกของตนเองสับสนในตัวคุณ หรือบุคคลอื่นนะคะเพื่อนที่ทำงานหรือร่วมงานเนี่ยนะคะไม่ไม่สนับสนุนนะเป็นอุปสรรคปัญหาในชีวิตของเขาตอนนี้ตัวเขากำลังเจออุปสรรคปัญหาที่ขัดขวางนะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะ เข้ามาปฏิสัมพันธ์หรืองอนง้อคุณได้นะคะมองเห็นเช่นนั้นนะ ทีนี้มาดูซิว่าตัวเขาอะตัวคุณนะคะมองเขาอย่างไร คุณบอกว่าคนคนนี้นะคะมีความเปลี่ยนแปลงนะคะตั้งแต่คุณห่างออกมาถอยออกมาหรือเดินออกมาเนี่ยหรืออยู่ไกลกันนะคะคนคนนี้มีความไม่แน่นอนมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์นะคะ ทีนี้ตัวเขาเองเนี่ยอยากเป็นคนสำคัญนะตลอดเวลานะอยากให้คนอื่นสนใจอยากให้คุณสนใจนะคะเรียกร้องความสนใจอะไรสิ่งนี้นะคะคล้ายๆเหมือนคนอีโก้สูงที่อยากได้รับการดูแล take care เอาใจใส่อะไรสิ่งนี้นะคะต้องการเป็นบุคคลสำคัญเหมือนเป็นศูนย์กลางของจักรวาลอะไรสิ่งนี้นะคะแต่ทีนี้เมื่อก่อนคุณอาจจะมองแบบนี้แต่ณตอนนี้คุณอะไม่ได้มองแล้วนะคะคุณมองแค่เขาเหมือนเป็นเพื่อนหรือเป็นคนที่รู้จักหรือเป็นคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วก็ผ่านเลยไปคุณกำลังมองสิ่งนี้สำหรับเขาตรงหรือเปล่านะคะกรกฎช่วยคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วย เรามาดูซิว่าอารมณ์ความรู้สึกของคนคนนี้จริงๆคนนี้นะคะอยากจะกลับมาพูดคุยรอคอยที่จะติดต่อสื่อสารแต่มันมีความสับสนลังเลในความที่ห่างไปแล้วไกลไปแล้วหรือตัวคุณถอยออกมาแล้วนะคะตัวคุณเดินไปข้างหน้าแล้วนะคะเขารู้สึกว่าอยากได้ สิ่งเก่าสิ่งเดิมเนี่ยกลับมานะคะให้คุณเห็นเขาสำคัญเวลาเจอหน้ากันหรือร่วมงานกันเนี่ยคุณก็ยังมี passion หรืออยากทำให้เขามีความสุขแต่ตอนนี้ความเปลี่ยนแปลงของคุณเกิดขึ้นมันก็เลยเกิดความกลัวความรู้สึกกลัวในใจของเขานะคะว่า ถ้าตัวเขา เจอหน้าคุณถ้านะคะพลังงานของคุณและเขาถ้าสามารถร่วมงานกันได้คุณต้องไปดูพลังงานเองนะคะว่าคุณอยู่ในบริบทไหนนะคะว่า ถ้าร่วมงานกันเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวคุณน่ะยังอยากจะกลับมาคุยกับเขาดีไหมยังอยากจะกลับมารู้สึกอ่อนไหวหวั่นไหวหรือรักเขาหรืออยากทำให้เขามีความสุขไหมนะเขากำลังลังเลหรือสับสนใจตรงนี้อยู่มันมีความกลัวว่าสิ่งที่เขากลัวคือคุณนั้นเปลี่ยนไปแล้วนะคะไม่ได้ให้เขาเป็นคนสำคัญแล้วคุณเห็นเขาเป็นแค่เพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานหรือคนที่ผ่านทางเข้ามาในชีวิตเราแค่นั้นแล้วก็ผ่านเลยไปนะคะเขากำลังรู้สึกกลัวสิ่งนี้อยู่นะคะพลังงานคนของคุณ วันนี้คนที่เกี่ยวข้องกับชาวราศีกรกฎนะคะมีอยู่ราศีธนูนะคะแล้วก็ราศีมีนนะคะพลังงาน energy แค่นี้นะคะเอาละค่ะทีนี้เรามาดูซิว่า นะแนวโน้มนะคะความสัมพันธ์นี้นะ พลังงาน energy นะคะหมอมองเห็นถึงความเหงานะที่คุณและเขามีต่อกันนะคะมันเป็นความรู้สึกว่าอยู่ในพื้นที่ safe zone ของใครของมันถามว่าสิ่งนี้นะคะมันแบบว่า อยากจะให้จบเรื่องเก่าที่เคยกลัว นะสิ่งเก่าที่สะท้อนในใจเขาสิ่งเก่าที่สะท้อนในใจคุณมันจะต้องจบนะคะเราจะต้องรู้สึกเหมือนว่าไม่บีบคั้นหรือร้อนรนกระวนกระวายใจที่อยากจะได้ความสัมพันธ์แบบ ผูกมัดนะคะ commitment เวลาที่เขากับคุณเจอหน้ากันนะนะพลังงานนี้จะต้อง ให้และได้รับที่เท่าเทียมนะคะการให้ได้รับที่เท่าเทียมจะไม่เหมือนว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่กระตือรือร้นนะคะหรือหลงไหลอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ทำให้นะความสัมพันธ์นี้อีกคนหนึ่งอยากได้ความสัมพันธ์ที่มั่นคงอยากได้ความสัมพันธ์ที่เป็นพื้นฐานแบบครอบครัวด้วยความรวดเร็วแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ร่วมมือด้วยนะคะพลังงานไพ่มันบอกแบบนี้นะคะเช่นการกลับมาพูดคุยเนี่ยนะมันก็เก็บเป็นแค่พลังงานความรู้สึกถ้าร่วมงานกันก็คือคุณเขาแสดงออกแค่ไหนคุณก็แสดงออกแค่นั้นไม่แสดงออกพฤติกรรมว่านะเราเนี่ย ยังมีความหลงไหลหรือต้องการเขามากๆอะไรที่เป็นความสุขของเขาเราจะเซเยสเสมอเราจะไม่เป็นสิ่งนั้นมันจะต้องแค่แก้ไขในสิ่งนี้นะคะถึงจะเป็นพลังงานที่กลับมาพูดคุยหรือเริ่มต้น นะเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคุณต้องต้องลดการทำงานในความสัมพันธ์ลงเพื่อให้คนคนนั้นทำงานในความสัมพันธ์แต่ตอนนี้คนคนนี้ยังไม่มั่นใจยังกลัวว่าถ้าเขาเอื้อมมือไปคุณจะจับมือเขาไหมนะมันยังมีความกลัวในใจเขาก็ยังไม่กล้าเอื้อมมือที่จะง้อคุณหรืองอนง้ออะไรสิ่งนี้มองเห็นถึงสิ่งนั้นนะคะมันก็เลยเป็นความวุ่นวายสับสนในใจของคนคนนี้อยู่นะเอาละค่ะน่าจะประมาณนี้ครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคม นะคะคนที่คุณถอยออกมาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสมาชิกช่องหกสิบห้าบาทหรือสองร้อยบาทได้รับสิทธิพิเศษรับชมคลิปวิดีโอก่อนใครขอบคุณที่ support สนับสนุนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนดูดวงส่วนตัวโอนยอดก่อนแล้วก็ส่งสลิปเข้ามาเอาละค่ะนะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ